สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พาเข้าป่าหาไม้ทำฟืนครับ วันนี้อากาศสดใสครับแสงแดดจัดจ้านนะครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะหาไม้ไปทำฟืนครับ นะครับเดี๋ยวเราไปหาไม้ด้วยกันครับ นะครับเราไปหาไม้ทำฟืนนะครับ ท่านผู้ชมเห็ดลมครับ นะครับเห็ดขอนครับเห็ดลมครับ เห็ดลมจะออกช่วงฤดูร้อนครับช่วงมีลมพัด ถ้ามีลมพัดแล้วมันจะออกเป็นดอกครับ ทีนี้เป็นดอกแก่มาแล้วครับแข็งกระด้างครับ มีหลายดอก ครับท่านผู้ชมไม้แห้งครับ ไปทำฟืนครับผม ไปครับ เดินหาไม้แห้งต่อครับ ครับท่านผู้ชม ไม้แห้งครับมีเยอะเลยครับ เราจะไปทำฟืนครับ นี่ครับ ตรงนี้มีขุยตุ่นครับ นี่ครับขุยตุ่นครับ มีหลายขุยเลยครับ ขุยตุ่น มีหลายขุยครับ ครับขุยตุ่นขุยตุ่นป่าครับ ครับท่านผู้ชมมีหลายขุยนะครับขุยตุ่น ครับท่านผู้ชมไม้แห้งครับ ไปทำฟืนเหมาะมากครับไม้แห้งครับ ครับไม้แห้งมาทำฟืนครับ ครับท่านผู้ชมไม้แห้งครับ เราจะไปทำฟืนครับ ค้างอยู่บนกิ่งไม้ครับ ครับ ครับได้แล้วครับไม้แห้งครับชมไปทำฟืนครับ ครับชมไม้แห้งแถบนี้มีเยอะมากครับ ครับไม้แห้งครับเราจะไปทำฟืนครับ ป่าแถบนี้มีเยอะครับ ครับหาไม้กันต่อครับหาไม้แห้งทำฟืนครับ ตรงนี้มีเยอะเลยครับไม้แห้งครับ ครับ ครับท่านผู้ชมไม้แห้งครับทำฟืนครับ ครับท่านผู้ชม ไม้ทำฟืนครับ นี่ก็ได้เยอะพอสมควร ครับเดี๋ยวเราจะไปตัดครับ ตัดเป็นท่อนครับ ครับท่านผู้ชม ได้ไม้แห้งแล้วครับเดี๋ยวเราจะตัดเป็นท่อนๆครับ จะทำฟืนครับที่บ้านครับ ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาตัดเป็นท่อนๆครับ ครับได้แล้วครับตัดท่อน เราทำไม้ฟืนครับท่อนยาวประมาณนี้ครับ ครับท่านผู้ชมได้แล้วครับไม้ฟืนครับ ครับท่านผู้ชม ไม้แห้งครับ มาทำฟืนที่บ้านครับไม้แห้งเหมาะมากครับ นะครับ ครับท่านผู้ชม ได้ครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้อากาศเริ่มร้อนครับ แสงแดดส่องครับอากาศร้อนครับ พักคลายร้อนครับ วันนี้ก็ได้ไม้ไปทำฟืนครับได้เยอะอยู่ครับ ทีนี้แสงแดดก็ส่องอากาศเริ่มร้อนมากครับ เข้าสู่ฤดูแล้งครับอากาศร้อน ครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาหาฟืนหาไม้แห้งไปทำฟืนครับ วันนี้ก็ได้ เยอะครับไม้แห้งครับจะไปทำฟืนครับ ได้เยอะพอสมควรครับ ตอนนี้อากาศเริ่มร้อนครับเดี๋ยวคงจะกลับบ้านครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชม กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยว ไม้กลับบ้านครับไม้ทำฟืนครับ นะครับกลับบ้านครับ